สองพรรษาที่ผ่านมาไปจำพรรษาอยู่ชานเมืองอุดร ชื่อวัดสูงแคน ไปเรียนภาษาบาลีอยู่นั่น ก็จะมีพระฝรั่งชาวชาวยุโรปชาวต่างประเทศมีฝรั่งเศส ไอร์แลนด์เหนือแคนาดา มาอยู่ด้วย รวมทั้งหมด เจ็ดรูปเนาะอยู่ด้วยกันตอนนั้นตอนนั้นสิบกว่าเกือบยี่สิบองค์แต่ชาวต่างประเทศประมาณเจ็ดองค์ชาวเนปาลชาวชาวเนปาลสององค์ อะไรแล้วก็เนี่ยทางยุโรปก็มีเนี่ยที่พูดไปเนี่ย ก็อายุประมาณสี่สิบกว่า พรรษาก็เจ็ดพรรษาเก้าพรรษาได้ปฏิโมกข์ทุกองค์นะ นั่นแหละสวดปฏิโมกข์ได้ทุกองค์เลยเก่ง เดี๋ยวมีโอกาสจะส่งรูปให้กบให้ส่งให้ป้อมดูนั่นแหละ พูดถึงว่าก็เคยถามถามท่านเหล่านี้องค์หนึ่งชาวฝรั่งเศส บอกว่า ทำไมถึงเข้ามาบวชอะไรเงี้ยเขาก็บ้านเขาก็ไม่มีศาสนาพ่อแม่เขาไม่มีศาสนาไม่มีเลย แต่ว่า เขาสนใจตั้งแต่อายุไปอ่านหนังสืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สนใจก็เข้ามาทางสายหลวงพ่อชาแหละ ทางหนองป่าพงแล้วก็เลยยังไงไม่รู้จักพลัดจับผลูมามาบวชทางธรรมยุทธ์เรา ได้อยู่ด้วยกันได้คุยสนิทสนมมากเลยพาไปกราบเจดีย์หลวงตามหาบัวเขาคุยไทยเก่งนะคุยคุยไทยชัดนั่นแหละก็ มานึกดูว่าทำไมทำไมท่านเหล่านี้อยู่ทางฝั่งซีกโลกหนึ่งถึงเข้ามาศึกษาคำสอนทางพุทธนะ เพราะว่าคำสอนในทางพุทธศาสนามันเป็นเหตุและผล มันไม่เป็นสิ่งที่บังคับให้ต้องเชื่อ นะ ชาวต่างประเทศชาวยุโรปชาวฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆต้องมีเหตุมีผลยิ่งเด็กยุคสมัยใหม่เนี่ยจะมาบอกให้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้โอ้ยากนะแต่พุทธนี่มันมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลทำแบบนี้ต้องได้แบบนี้นะศาสนาพุทธสอนวิธีการหลักของกรรมอย่างเงี้ย เช่นเราเขวี้ยง ลูกเทนนิส เข้าไปใส่กำแพงความแรงเท่าไหร่ก็ช่างลูกเทนนิสก็เด้งกลับคืนมาเรียกว่า action เท่าไหร่ reaction เท่ากัน นะเป็นเหตุเป็นผลไม่มีไม่มีอะไรที่บังเอิญให้จำไว้เลย คำสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสอนเนี่ย ไม่มีคำว่าบังเอิญที่เราเรียกว่ากรรมกรรมกรรมอ่ะหรือว่าในศาสนาอื่นเรียกว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดนู่นนี่นั่นอ่ะในทางพุทธศาสนาก็คือกรรมนั่นแหละสิ่งที่เราได้ปลูกได้สร้างได้ทำไว้แหละได้ทำไว้ทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน พุทธศาสนาไม่ได้ไม่ได้สอนว่ามีแค่ชาตินี้ชาติเดียว เช่นเมื่อวานก็มีพรุ่งนี้ก็มีนี่เราปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าชาติเมื่อวานชาติก่อนกับชาติที่จะถัดไปเราไม่เห็นไง ถามว่าถ้าถามเราแบบซื่อๆโง่ๆนะทำไมเราถึงเชื่อว่าพรุ่งนี้มีล่ะ เดี๋ยววันนี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัสทำไมเราถึงเชื่อว่าวันศุกร์มันมีเพราะในสัญญาความจำเรามันจำได้ว่ามันมีมาก่อน นี่จะเทียบให้ให้ดูหยาบๆชาตินี้ชาติหน้าก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ท่านเปรียบ ความที่เราไม่เห็น เราก็เลยไม่เชื่อ เหมือนพรุ่งนี้มันยังไม่มาถึงเลยทำไมเราเชื่อว่ามีในคิดแค่นี้มองแค่ทำไมเนี่ยพรุ่งนี้วันศุกร์ยังไม่มาถึงเลยเนี่ยแต่เราบอกไม่มีวันศุกร์ไม่มี ใช่ไหมทำไมเราไปเชื่อล่ะมันยังไม่มาถึงเลยเพราะเราเห็นแล้วว่าอาทิตย์ที่แล้วมันมีวันศุกร์เนี่ยอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ที่ท่านเห็นการเวียนว่ายตายเกิด ไล่มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ท่านเห็นแล้วว่าการเกิดชาตินี้มันไม่ได้มีแค่ชาตินี้มันมีชาติที่แล้วมันมีชาติต่อไปเหมือนเมื่อวานมันมีเหมือนวันพรุ่งนี้มันจะมีต่อไปนั่นแหละท่านถึงบอกว่าในขณะที่มีชีวิตความเป็นมนุษย์อะไรที่มันสามารถที่จะเป็นเชื้อส่งให้จิตดวงนี้มันไปวันพรุ่งนี้คือชาติต่อไปได้ดีนะให้ทำอันนั้นไงนั่นแหละแล้วเรามีชีวิตที่จะอยู่ในโลกใบนี้ มันสั้นนิดเดียวเองมนุษย์ในพศเนี่ยอายุเฉลี่ยมันเจ็ดสิบห้าเอง นั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ที่ท่านศึกษาอย่างเนี่ยชาวต่างประเทศที่พระอาจารย์จำพรรษาด้วยเนี่ยท่านเข้ามาศึกษาแล้วท่านเห็นเหตุเห็นผลเออสอนเรื่องหลักของกรรม เราทำเหตุแบบนี้จึงมีผลแบบนี้หลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองประพงท่านบอกว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติ เช่นสมมุติว่าให้ป้อมปลูกต้นมะม่วง มันก็ต้องได้ผลมะม่วงวันหนึ่งน่ะ ปลูกพริกก็ต้องได้ผลพริกเหมือนกันเราทำความดีเช่นเรามาให้ทานอย่างเงี้ย เราก็จะได้ผลของมันกลับมาก็คือโภคทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นมันมีเหตุมีผลหมดจ้ะเพียงแต่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นเองพระอาจารย์เคยอบรมเด็กเด็กนักเรียนมาเต็มเลยพระอาจารย์ก็จะถามว่า หลวงพี่นี่ก็ต้มเร็วเลย <laughs> กินโอ้โห อ่ะพระอาจารย์ก็จะถามเด็กว่าเออหลบไปหน่อยพระอาจารย์ก็จะถามเด็กว่า เอาใครเชื่อว่าชาตินี้ มีบ้างนรกสวรรค์มีบ้างยกยกมือที่ใครไม่เชื่อยกมือ เด็กก็ส่วนมากก็จะยกทางเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งค้าๆกันไปนะ พระอาจารย์ก็จะสรุปว่า ทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ยห้าสิบคน ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างว่าชาติหน้ามีหรือเปล่าอาจจะตายชาตินี้ก็ศูนย์เลยก็ได้หรือใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างว่านรกสวรรค์มีหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้คือคุณต้องตาย ถูกไหมปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วคุณก็ไม่สามารถตอบคำถามได้เลยว่า หลังความตายไปแล้วนี่อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะหมดศูนย์ไปอย่างที่เขาเชื่อกันไหมนะบางคนก็บอกว่าตายแล้วศูนย์ไม่มีอะไรหรอกตายแล้วก็จบชาตินี้ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยอยากทำอะไรลุยเลย อ่าจะไปคดโกงใครจะไปทำอะไรไม่ดีก็ทำไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีแล้วชาติหน้าเนี่ยเราตอบไม่ได้วันที่เราต้องหมดจากชาตินี้เราตอบไม่ได้เลยไม่มีอะไรมาตอบเราได้เลย เราได้แต่แต่ภาษาเราเรียกว่าด้นเดาเกาหมัดเอ๊ะมันอาจจะมีแต่ทีนี้ในคำสอนในทางพุทธศาสนาพุทธเจ้ายืนยันว่ามีแน่นอน เปรียบเหมือนวันนี้ป้อมขี่รถ ฮอนด้าคันนี้มากับเพื่อน นะ ผ่านไปอีก สองสาม ปีอ้าวเปลี่ยนขายรถคันนี้หรือจะอาจจะมีเหตุให้ไม่ได้ใช้เปลี่ยนไปนั่งรถดีกว่านี้เช่นเบนซ์จิตใจเราก็เหมือนกันตอนนี้ท่านอยู่ในร่างกายนี้ เมื่อมันหมดจากชาตินี้ไป กายเนี่ยมันหมดไปมันเสื่อมไปเนี่ยเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเสื่อมสลายเผาทิ้งไปหรือไปฝังแบบศาสนาอื่นเขาแต่ไอความรู้เนี่ยไอความรู้ที่เราให้เราหลับตาดูแล้วรู้ความรู้สึกของเราเนี่ย มันไม่ได้หมดไปด้วย มันไปต่อความหมายนะเหมือนกับเปลี่ยนรถอ่ะนั่นแหละนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนานะสอนเหตุและผลเมื่อเมื่อเหตุแบบนี้จึงไปแบบนี้ทำไมจิตออกจากร่างความเป็นมนุษย์ไปชาติต่อไปไปเป็นสัตว์เดรัจฉานในพระไตรปิฎกเต็มไปหมดเลย นะชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยมากเลยนะชาติต่อไปไปเกิดเป็นสุนัขของบ้านลูกชายตัวเองก็มีหรือว่าชาตินี้เป็นสัตว์เดรัจฉาน หมดจากชาติสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดาก็มีเต็มไปหมดเลยในพระไตรปิฎกนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ประมาทสรุป ไม่ประมาทนะ แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างว่าชาติหน้ามีหรือเปล่าแม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างว่าบุญบาปมีหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยใช้คำนี้เมื่อจิตนี้ออกจากร่างแล้วไม่เคว้งคว้างจนเกินไปถ้าเกิดว่าคำสอนในทางพุทธศาสนา ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าเลยเอาฝ่ายที่แบบกิเลสล้วนๆเลยอันตรายที่สุดบอกเลย เพราะว่าจิตนี้ออกจากร่างแล้วมันไม่มีใครช่วยเราได้เลยเคว้งคว้างมากเลยเกิดท่านจิตออกจากร่างปุ๊บโอ้โห อันนั้นก็มีอันนี้ก็มีที่กล่าวไว้ทั้งหมดทำบาปแบบนี้ว่าจะต้องมาตกนรกขุมนั้นตายแล้วทำยังไงใครจะมาช่วยเราเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ประมาทเราต้องไม่ประมาทเผื่อไว้ก่อนครึ่งครึ่งนะเคยอ่าเข้าเข้าผับเข้าบาร์กินเหล้าธรรมดาโลกนะแต่ก็ต้องมีนิดนึงว่าเฮ้ยเข้าวัดมาแบบนี้บ้างเผื่อไว้นะเกิดว่ามันเกิดว่ามันไม่มีมันไม่เป็นเกิดว่าคำสอนพระเจ้ามันถูกต้องเนี่ยทำยังไงใช่ไหมเกิดว่าป้อมไม่ดึงไม่ดึงเพื่อนมาเข้าวัดเลยตายเลยทีนี้ฝั่งฝั่งทางด้าน ทางด้านสีขาวไม่มีเลยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์ฝากคติข้อคิด พื้นๆง่ายๆให้ให้ฟังเข้าใจง่ายๆเลยว่าเผื่อจิตใจไว้เนี่ยถูกต้องที่สุดแม้ไม่เห็นแม้ไม่เชื่อแม้อะไรก็ช่างแต่ว่าพ่อแม่เราเราคนพุทธเนี่ยคนบึงกาฬคนพื้นฐานอีสานเราสอนมาตลอดว่านรกมีสวรรค์มีชาติหน้าชาตินี้เผื่อไว้ก่อนตัวอาจารย์ก็ไม่เห็นนะ ว่าชาติหน้ามีหรือเปล่านรกสวรรค์มีหรือเปล่าแต่ว่าอาจารย์ก็เผื่อตัวเองไว้ก่อน เฮ้ยเกิดมันมีทำไงวะนะเพราะฉะนั้นนะฝากฝากข้อคิดเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายนำไปนำไปพินิจพิจารณาและให้ระลึกไว้เลยว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เป็นเหตุเป็นผลไม่บังคับใครเลยนะมีโอกาสคุณโยมผู้หญิงช่วยเล่าให้ท่านฟังหน่อยว่า นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกไอน์สไตน์อ่ะ ไอน์สไตน์คนคิดระเบิดนิวเคลียร์ เอ็ม ซี Square เนี่ยสูตรทำปรมาณูเนี่ยที่ทิ้งที่ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นชาวยิว เก่งมากเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะรู้จักอยู่นะไอน์สไตน์หัวฟูๆอ่ะนั่นแหละ ก่อนเสียชีวิตพูดว่าไงเนี่ย ช่วยแปลท่านนะบอกว่าก่อนไอน์สไตน์เสียชีวิตไอน์สไตน์บอกว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่ขัดกับหลักวิทยาศาสตร์มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นนะฝากฝากข้อคิดวันนี้เอาไว้แล้วก็ขออนุโมทนา กับทุกๆท่านกับป้อมกับเพื่อนกับโยมชาวต่างประเทศขออนุโมทนาในบุญกุศลที่อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจเข้ามาไม่ใช่มาง่ายๆเห็นไหมทางลำบากมากเลยนะขออนุโมทนาที่เอาข้าวปลาอาหารเต็มเยอะแยะไปหมดเลยมาถวายพระสงฆ์แล้วก็ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จงเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละอีกทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ตามซึ่งเป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจรับพรจ้ะ